พิม พิมประภา เผยโมเมนต์น่ารัก เปิดตัวแฟนกลางคลิปไม่แค่เสียงยังรู้เลยว่าหล่อมาก สถานะใจไม่โสดคบกับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการมาได้พักใหญ่และใช้คำว่าแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่าง พิม พิมประภา คุยมาพักใหญ่แล้ว เลื่อนสถานะเป็นแฟนกันเข้าสู่ปีที่2แล้ว แอร์ลซึ่งสาเหตุที่ดูกันนานเพราะต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างทั้งเรื่องครอบครัวและคนรอบข้างด้วย ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ปิดบังแต่ฝ่ายชายไม่เล่นโซเชียลและเป็นคนนอกวงการ เลยไม่อยากให้ลงรูปเปิดตัวหรือเป็นข่าวแต่เวลาไปไหนมาไหนก็เปิดเผยใช้ชีวิตตามปกติล่าสุดสาวพิมได้โพสต์ภาพคู่ต้อนรับวาเลนไทน์ถือโอกาสเปิดตัวแฟนหนุ่มไปด้วยเลยต่างก็ให้ดอกกุหลาบช่อโตกันสุดหวาน พร้อมข้อความระบุว่า My Valentine พร้อมกับอิโมจิรูปกุหลาบสีแดงและใจสีขาว ล่าสุด สาวพิมได้จัดทริปเที่ยวควงแฟนหนุ่มไปด้วยพร้อมกับทำคลิปเกาหลีเกาใจ ใส่ชุดนักเรียนไปสวนสนุกแฟนเดย์แฟนกันไม่แค่วันเดียวเที่ยวเกาหลีพาแฟนมาตะลุยสวนสนุกลอตเต้เวิลด์แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดหน้าแฟนหนุ่มให้ได้เห็นแบบชัดๆ แต่ต้องบอกเลยว่ามาแอร์แค่เสียงก็รู้เลยว่าหล่อ เห็นคลิปนี้พิมยังโชว์โมเมนต์น่ารักๆอ้อนแฟนแบบหนักมาก ตลอดทั้งคลิปเลยล่ะค่ะ